สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Easy Team Life นะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่นะครับ คลิปนี้ก็สนับสนุนโดย Blue Stacks นะครับ Emulator สำหรับคอมนะครับ วันนี้เราเล่น Yulgang ตัวใหม่นะครับ ด้วย Emulator จาก Blue Stacks นะครับ ตัวใหม่เลย แล้วก็การ setup นะครับ เราสามารถเข้าไป setup ได้ตามสะดวกนะครับ ตามสเปคของเครื่องเลย มันจะมีให้เซตได้เยอะมากเลยนะครับ ทั้ง สี่ core สอง core แล้วก็แรม สี่ หรือ หก หรือ แปด ก็ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็เซตเป็น สี่ core แปด แล้วก็แรม แปด นะครับ ภาพของเกมก็ถือว่าเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ นะครับ Auto Quest แล้วก็ภาพก็ ผมว่ามันอาจจะออกไปเก่าหน่อยๆนะครับ แต่ว่าคือบางคนที่เขาคิดถึงระบบนี้นะ ก็ยังจะน่าจะแบบหวนรำลึกความหลังกันได้นะ วันนี้เราก็เข้ามานะครับ ลองเล่นด้วย Emu นะครับ แล้วก็ Setting ของ Emu ตัวนี้ก็สามารถเซตได้สูงสุดเลยนะครับ ไปได้สูงสุดเลย แล้วก็เราลองทำ quest กันสักหนึ่ง quest แล้วกัน วันนี้นะครับ quest หลักนะครับ ก็ไปหาเจ๊เจียวกันนะครับ ที่ป่าฮอนบันนะครับ แล้วก็ฆ่าสุนัขจิ้งจอกสิบตัวไปให้เจ๊เจียวนะครับ ต้องฆ่าสุนัขจิ้งจอกก่อนเนี่ยก็กด quest auto ไปได้เลยครับ มันก็จะวิ่งนะครับ ระบบนี้ทุกคนก็คุ้นเคยนะ ผมว่าคุ้นเคยกันอยู่ดีว่า เพราะว่าเกมจีนเขาทำเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเข้ามือถือมันจะต้องมี auto นะครับ ในการเดินให้เพื่อเพิ่มความสะดวกนะครับ นี่ก็ตีจิ้งจอกสามหางนะฮะ ได้สองอันละ เราก็สามารถหมุนหน้าจอได้ดูได้นะครับ ถ้าเล่นในคอมอ่ะ ผมว่ากราฟิกมันสบาย ถ้าเล่นสี่จอแปดจอนะครับ มันถ้า ซี พี ยู คนแรงๆนะครับ การ์ดจอดีๆหน่อยก็อาจจะเล่นได้เยอะนะครับ หลายตัวหน่อยเอาครับ เหลืออีกหนึ่งอันเองนะครับ ก็เก็บเรียบร้อยสิบอันมาปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ก็ไป quest เจ๊เจียวต่อได้เลยครับปึ๊บ ต่อไปนะครับ ก็ไปตีนะครับ เปลือกไม้พันปีไปให้เจ๊เจียวนะครับ เอาละครับ ถึงป่าคนตัดไม้ละ มาสิบชิ้นนะครับ เปลือกไม้พันปี เอาไปให้เจ๊เจียวอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จะผ่าน quest นี้ไปนะครับ ก็ทุกคนก็แจมกันเต็มที่ครับ มอนเกิดมาเยอะมากนะฮะ ก็ถือว่าไม่ lag นะ ผมดูแล้วก็ยังมีคนเข้ามาตีนะครับ อยู่ในแถวๆนี้ด้วยนะ เล่นได้ มอนก็เกิดทันนะ โอเค ได้สองอันละ เอาละครับอันสุดท้ายแล้วมาเราจะผ่าน quest เรียบร้อยแล้วครับจบ quest ก็เอา quest ไปส่งให้เจ๊เกียวได้เลยนะครับปึ๊บรับรางวัลนะฮะไปเราไปอีกสัก quest นึงแล้วกัน quest นี้เขาให้ไปที่ป่าพักฮอนบันนะครับเพื่อจับคนตัดไม้นะฮะแล้วก็เก็บฟืนไม้เนี่ยสิบห้าชิ้นนะก็แค่คลิกเข้าไปนะครับมันก็จะวิ่งไปเลยเนาะอ่าตรงนี้เองเนี่ยอยู่ใกล้ๆเนี่ย มันก็จะตี อัตโนมัตินะครับถ้าเป็นตัวธนูอ่ะเราจะได้เปรียบหน่อยมันจะแบบไม่ต้องวิ่งเข้าไปเนาะ แจมยิงได้นะฮะ มาปรับเซตนะฮะตรงนี้กันได้ ชุดแฟชั่นก็มีตรงนี้นะครับสามารถอ่ะผมใส่แล้วก็มีฉายาด้วยนะ เปิดใช้งานอ่าเรียบร้อยครับ ก็วิ่งแจมกัน มีตัวฮิลตัวเวทนะครับ ทีนี้เขาเป็นตัวฮิลฮิล ในส่วนของ ไอเทมนะครับก็ด้านขวามือนี่สามารถใช้น้ำยา เพิ่มพลังได้นะครับน้ำยาเพิ่มมาหน้าโสมนะครับ โอเคครบแล้วนะฮะ ออกไปดิ ส่ง quest ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ เรียบร้อยครับ ไปหาเท่าลูกคิดทองนะครับ รับรางวัลนะแล้วเราก็จบ quest เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับ Emulator ตัวนี้นะครับสามารถโหลดได้ใต้ description เลยนะครับแล้วก็ถ้าเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นตัวเกมตัวนี้เลยนะครับแล้วก็โหลดเข้าไปไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับไม่ตั้งอัตโนมัติให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าใครอยากจะเปิด สอง สาม ไอ ดี นะครับก็สามารถเข้าไปเซตตรงค่าที่ผมบอกได้นะครับขวาบนตรงนี้มันจะมี option ให้ตั้งค่าได้นะครับตรงนี้นะ สามารถก็มาตั้งได้เครื่องใครแรงก็เปิดได้หลายจอหน่อยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันขอบคุณที่รับชมนะเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย